มหากาพย์โจรสายแดก บุกครัวกินเรียบ ซิ่งจักรยานยนต์หนีลอยนวล โจรสายหิว งัดครัวกินเกลี้ยงตู้เย็น หนังเค็มบะหมี่ก็ไม่เหลือ ก่อนซิ่งจักรยานยนต์หนี เกิดเหตุการณ์สุดประหลาดที่ทำเอาเจ้าของบ้านถึงกับงงเมื่อมีโจรบุกรุกเข้ามาถึงในบ้าน แต่กลับไม่แตะต้องทรัพย์สินมีค่าใดๆสิ่งที่คนร้ายกวาดไปจนเกลี้ยงกลับเป็นอาหารที่อยู่ในตู้เย็นและตู้กับข้าว รายงานข่าวระบุว่าหญิงชาวบ้านจากบ้านพรสวรรค์หมู่ที่ สิบสอง ตำบลพระบาทนาสิงห์ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังพบร่องรอยการถูกงัดลูกกรงเหล็กห้องครัว และเมื่อเข้าไปตรวจสอบภายในก็ต้องตกตะลึงกับสภาพตู้เย็นที่ว่างเปล่าราวกับพายุหิวโหมกระหน่ำจากการสอบสวนเจ้าของบ้านทราบว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางดึก โดยเพื่อนบ้านเห็นรถจักรยานยนต์แล่นเข้ามาในบริเวณบ้าน แต่ไม่มีใครเอะใจจนกระทั่งรุ่งเช้าเจ้าของบ้านมาพบความผิดปกติที่ห้องครัว ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเน้นไปที่อาหารในตู้เย็นแบบหมดเกลี้ยงไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือแม้แต่หนังเค็มที่เก็บไว้ก็ถูกขโมยไปจนไม่เหลือ นอกจากนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลายห่อที่อยู่ในตู้กับข้าวก็หายไปด้วย คาดว่าหัวขโมยน่าจะหยิบมานั่งโซยจนอิ่มท้องแล้วค่อยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างสบายใจโดยไม่สนใจทรัพย์สินอื่นๆภายในบ้านเลยแม้แต่น้อย เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจสอบร่องรอยในที่เกิดเหตุและคาดว่าคนร้ายน่าจะมีความชำนาญในการงัดแงะแต่สิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาก็คือแรงจูงใจในการก่อเหตุที่ดูเหมือนความหิวจะเป็นเป้าหมายหลักมากกว่าทรัพย์สินมีค่าอื่นๆในบ้านงานนี้ทำเอาชาวบ้านต่างก็งงไปตามๆกันกับพฤติกรรมของโจรสายหิวรายนี้ ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน คอมเมนต์แรกกล่าวว่ามะนาวครึ่งซีกที่มีทุกบ้าน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ตลกนะผมเข้าใจเขาเลยแต่เลือกทางนี้ก็ไม่ถูก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าที่บ้านโดนบ่อยจะแจ้งความก็ติดว่าเป็นเมียตัวเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าฟังดูแล้วโจรอาจจะหิวหลายคนก็อาจจะสงสารโจรแต่ขโมยอะไรมันก็ผิด เพราะของในตู้เย็นเขาอาจจะไว้ให้ลูกให้เมียให้ครอบครัวเขากินแล้วครอบครัวเขาจะเอาอะไรกินเมืองไทยกว้างใหญ่เมืองไทยเมืองพุทธผู้คนจิตใจดีมีเมตตาขอเขากินก็มีคนให้อย่าไปขโมยดีกว่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าข้าวของแพงขึ้นค่าแรงเท่าเดิม หาเท่าไหร่ก็ไม่พอรายจ่ายประหยัดให้ตายก็แทบจะไม่พอใช้ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าเงินทองคือมายาขาวปลาคือของจริง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าความจนความหิวมัน น่ากลัวจริงๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าบ่งบอกถึงภาวะสกบ้านเมืองเราเห็นใจหรือทำโทษบางครั้งแยกกันไม่ออกเราไม่เป็นเขาเราไม่รู้ปัญหาเขาว่าเบาหรือหนักเพียงใด คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า รอบหน้าถ้าหิวแบบนี้ไม่มีทางเลือกแล้ว จริงๆจะบอกว่าข้าววัดเวลามีคนมาถวาย พระมีอาหารเหลือเยอะมากลองเข้าไปหาวัดดูดีกว่าไปขโมยครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าข้าวยากหมากแพงขนาดโจรยังต้องการอาหารเงินทองไม่เอาน่าคิดนะ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า คงหิวมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถือเสียว่าทำบุญทำทานกับให้คนหิวบุญกุศลแรง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แถวนั้นใกล้เรือนจำมีข่าวนักโทษแหกคุกหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ที่บ้านบ่อยมากครับซื้อไรมาแช่ก็หายหมด จะแจ้งความก็กลัวตัวเองจะติดคุก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ถ้าของดีดีดีบ้างคนก็ไม่ให้ก็ขโมยไปกินหมดตู้เลยฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขอกันดีๆก็ได้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เอาจริงๆ ถ้าคิดอีกมุมไม่ได้สนับสนุนการกระทำนี้ แต่บริบทที่จะสื่อคือเขาคงแค่อยากได้อะไรแค่ประทังชีวิต และอาจจะมีอีกหลายชีวิตที่รอเขาอยู่เพียงแค่หมดทางหากินในตอนนั้นแหละ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า โจรคงหิวมานานมากเลยกินจนหมดเกลี้ยงถ้าตู้เย็นกินได้มันคงกินไปแล้วละฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ก็คนมันหิว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ขโมยแดกละยุคนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า จากจี้ปล้นและขโมยเป็นเดินมาขอของกินดีๆ รู้สึกอยากช่วยมากๆ และเราทุกคนควรช่วยถ้าเติมเต็มพวกเขาด้วยอาชญากรรมจะน้อยลง แต่รัฐก็ควรจัดโครงการส่งเสริมอาชีพด้วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ก็หิวจริงๆ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าป๊าดดดมันต้องหิวขนาดไหนกันนะฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เราถึงยุคที่ขโมยกันกินแล้วหรอคะเขาคงหิว คอมเมนต์สุดท้ายนี้กล่าวว่า บ้านเมืองอดอยาก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ความหิวไม่เข้าใครออกใครถึงเป็นโจรก็เหอจรรยาบรรณแน่วแน่มากฮ่าฮ่าฮ่า แต่ก็ผิดกฎหมายนะจ๊ะอย่าหาทำเด็ดขาด ส่วนใครที่ชอบอ่านสาระความรู้เกี่ยวกับความรู้รอบโลกและประวัติศาสตร์รอบโลก เชิญมามาทักทายและเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ ทางเพจสาระความรู้มีความรู้ดีๆให้ศึกษากันทุกวันเลยครับ ฝากกดติดตามเพจ สาระความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โฆษณาให้แล้วนะคะ ถ้าผ่านมาเห็นก็ช่วยกดติดตามช่องให้หน่อยนะสาระความรู้คือว่าช่วยช่วย กัน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไอ้นี้ติดแดกนี้ว่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ของกินมีค่ากว่าตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า มีกินมีใช้มีเกลียด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขโมยของมีความผิดค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ติดแดกแบบนี้ติดคุกไม่ดีนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า เราจะมีกินมีใช้ไปด้วยกันนะจีนเทา คอมเมนต์นี้กล่าวว่าแล้วทำไมมึงถึงเข้าทางนั้นว่าว่ามึงนัดเข้าทางใกล้ๆประตูนั่นมันน่าจะสบายกว่ามั้งงงๆแล้วทำไมไม่ไปขอข้าววัดวะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าผิดที่เขาขโมยคงจะหิวถ้าเดินมาขอกินดีๆเชื่อว่ามีคนใจดีให้ข้าว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเขาหิว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคงหิวแหละ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคงหิวแหละ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสงสัยอาจจะเอาไปฝากลูกไว้ทำกับข้าวให้ลูกกินด้วยก็เป็นได้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเขาหิวมากละ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเติมมา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าขอเขาดีๆเขาก็น่าจะให้ไม่เห็นต้องขโมยอยากกินข้าวคุกว่างั้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่ใช่โจรเขาหิวไม่มีตังซื้ออาหารมันข้าวขาหมูจานและห้าสิบบาทครับผมแพงมากข้าวกับหมูมีนิดเดียวเหมือนของไหว้ผีเลยผมกินทีเดียวไม่เข้าผมยิ่งกับน้อยไม่เป็นให้ข้าวเยอะหน่อยหนึ่งถ้วยไปซื้อขาหมูที่โรตัสเอาต้มพะโล้แสนจะสบายครับผมขอให้มีข้าวสารหอมมะลิกับอะไรก็ได้อยู่ตลาดสำโรงมีกับข้าวขายเยอะแยะให้รู้จักกินผมกินเบียร์ทุกวันขวดบ้างลูกสาวผมมีคนลูกชายให้ตังพ่อทุกเดือนไม่เคยขาดเลยผมไม่เคยบังเขาเลยเขาให้เองผมมีเงินผู้สูงอายุเจ็ดสิบบาทต่อเดือนกินคนเดียวเมียไปสวรรค์แล้วจบ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ามันสะท้อนอะไรบางอย่างนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามืออาชีพครับคนนี้บอกเลย มีจุดมุ่งหมายที่แน่นอน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าถึงขั้นคนไม่มีเงินกินข้าวแล้วอ่า วัดยังพอมีข้าวให้กินไหมนี่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเขาอาจหิวจริงๆนะคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตกงานอดอยากปากแห้งสมัยนี้ถึงกับต้องขโมยกินกันแล้วเหรอมันน่าอนาจใจจริงๆคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแหมยังอุตส่าห์เหลือมะละกอให้ครึ่งลูก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าอาการนี้เขาเรียกว่ามีเงินซื้อยาเสพแต่เงินกินข้าวบ่มี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าขโมยแบบนี้ถามว่าเสียความรู้สึกไหมเสียนะ แต่ถ้าไม่แต่อย่างอื่นเลยแค่ของกิน มันส่อถึงอะไรละไม่กล้าโกรธเลยนะแต่เครียดเสียความรู้สึกแน่นอน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนรวยก็รวยว่าคนจนก็จนว่าความหิวมันทรมาน แต่ถ้าลักของคนอื่นแบบนี้ไม่น่ารักนะคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ามันสะท้อนให้เห็นอะไรแล้วและต้นพริกข้างสวนมันยังแอบถอนไปทั้งต้นเลยเล็กๆน้อยๆขโมยหมด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าลั่นเลยกรู คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนที่ขโมยของกินคงถึงที่สุดแล้วสินะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่แตะต้องทรัพย์สินและมะนาวครึ่งซี่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าน่าสงสารนะฮอประชาชนอดอยากประเทศไทยมาถึงนี่แล้วหรอ